ครับ สวัสดีนะครับ ผมโต่งนะครับ วันนี้ลองดู หุ้นเนาะนะครับ ดูจังหวะเข้าเก็งกำไรนะครับ วันนี้ผมดูตัวของ CHOW นะ ซึ่งมันเพิ่งจะมาวิ่งช่วงบ่ายนะ กับ Demco นะครับ ดู Demco นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้นะ ประมาณวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก่อนวันแม่เนาะ2ตัวนี้ติดลักษณะของ most active volume นะครับ เขาผิดปกติเฉลี่ยเนาะ น่าจะมีนะ มีไหม Demco กับ CHOW ใช่ไหมครับ นี่ไง เห็นไหม คือมันเป็นตัวที่เคยวิ่งขึ้นมาแรงอะ ตั้งแต่วันที่ 12 นะ ก่อนที่ต้องก่อนวันที่ 12 สิ ถูกไหมครับ 12 ต้องวันศุกร์สิครับ วันศุกร์ใช่ไหมครับ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารปิดวันแม่ใช่ไหม เรามาใช้เวลาอยู่ประมาณ 1 2 3 วันนี้วันที่ 3 ในการปรับฐานนะ ระหว่าง Demco กับ CHOW นะครับ เราไปดู หน้าตามันนะครับ Demco วิ่งขึ้นไปติด high เดิมอยู่นะครับ รอย่อนะ ผมเอง มองว่าลักษณะของขอบ gap ด้วยเนี่ยมันน่าจะเป็นแนวรับของตัว Demco นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ gap ล่างนะ แล้วก็วิ่งขึ้นไป high เดิม ฉะนั้นมันวิ่งไปแล้วทำยังไงดี หาจังหวะเข้าได้ไหมนะ ลองหาจังหวะเข้าในจังหวะที่มันย่อจากคลื่นเล็กอีกทีหนึ่งมี Demco กับ CHOW นะครับ CHOW CHOW รอย่อครับ ต้องเข้าไปใน time frame เล็กหาละเอียดในจังหวะที่มันกำลังย่ออ่ะ CHOW target เป้าหมายก็คือ high เดิมนะที่ 3.30 ยังไงก็ต้องไปถึงนะครับ ตรงนี้ จังหวะของเราคือรอมันย่อเนาะจากคลื่นเล็กนะ ผมดูแป๊บนึงนะครับ มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เลย บางทีคุณพี่เข้าไปใน F6 เนี่ยเพื่อจะหาหุ้นเข้าเก็งกำไรถูกไหมครับ ปรากฏว่าหุ้นพวกนั้นน่ะมันเป็นหุ้นที่กำลังวิ่งกันแล้วอ่ะนึกออกไหมครับ มันเป็นหุ้นที่วิ่งขึ้นกันแล้วอ่ะ ฉะนั้นถ้าเกิดอยากหาหุ้นที่มันกำลังพักฐานเพื่อจะไปต่อเนี่ย เราต้องไปในโหมดของ F6 แล้วก็กดย้อนหลังไปสัก 2 3 4 5 วันอะไรประมาณนั้นอ่ะ ไอ้พวกนั้นอ่ะมันเคยวิ่งแล้วมันกำลังปรับฐานอยู่นะครับ เราไปเอาหุ้นจากพวกนั้นแหละมาในการวิเคราะห์ได้นะครับ Demco นะครับ ลงมาพักที่ 12 บาท 12 บาท อันนี้ low เท่าไหร่ low 1.11.22 อันนี้ low 11.2 low เท่ากันเหรอเนี่ย ผมวัด low แป๊บนึงนะ low เท่าไหร่ครับอันนี้ low 11.20 low 11 low เท่ากันเนี่ย ถ้า low เท่ากันตรงนี้อาจจะมองลักษณะเป็นคลื่น ที่กำลังวิ่งขึ้นอาจจะเป็น 1 ย่อ 2 แล้ว 3กำลังย่อ 4 นะครับ เรารอมันย่อ 4 นะ กลาง Fibo นะครับของ Demco รอย่อ 4 นะครับ อันนี้เป็น high ยอด 1 นะ 4 นะ แสดงว่า high ยอด 1 ที่ไม่ควรลงต่ำเลยก็คือน่าจะเป็นเลเวลนี้ นะครับ 50% แถวๆนี้ ผมให้อีกเลเวลนึงได้ไหม ถ้าเป็น high เดิมนี้ 1เดี๋ยวก่อนนะ1 2 3 4 4 61.8 61.8 ก็จะลงมาพักเกินของยอดเว็บ1ถูกไหมครับฉะนั้นเต็มที่เลยมันคือไม่ควรเกินลงมาต่ำกว่า 50% นะ เดี๋ยวถ้าเกิดมันมา 50% ที่ 11.71 นะผมมองเดมโก้น่าเข้าซื้อนะครับ เดมโก้นะแต่ประเด็นคือผมกลัวมันจะไม่ลงมาสิกูจะเบรกไปเลยครับ วิ่งขึ้นละ ดู60นาทีนิดนึงนะครับสถานะของคลื่นตอนนี้เดมโก้อยู่คลื่นไหน เดมโก้60นาทีบอกคลื่น5แล้วนั่นเนี่ย คลื่น5แล้วจะวิ่งขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ240นาทีขึ้นอะไร240นาทีก็บอกคลื่น5ต้องเคลื่อนที่ให้ครบ5นะครับเข้านี้คืออาจจะเข้าแบบ เก็งกำไรระยะสั้นจริงๆนะครับเพราะว่าสถานะมันพร้อมที่จะพักฐานลงแล้วนะ time frame 5ที่ก็บอกเป็นคลื่น5ชัดเจนนะครับ ฉะนั้นเป้าหมายขึ้นเนี่ยถ้ามันจะขึ้นนะครับของคลื่น5น้อยเนี่ย 12.60 12.98 มีโอกาสนะ 12.60 12.98 นะครับ ลองดูลักษณะของ target ที่127นะครับหลอด 161.8 แล้วก็เปลี่ยนลักษณะของ time frame ใหญ่ ดูความสอดคล้องของช่วงนี้ว่ามันมี อะไรบ้างนะครับที่เป็นแนวรับแนวต้านเก่านะครับ ไม่มีเลยครับ <laughs> ย่อนิดนึงอ๋อมีโลเดิมของเวนนี้ถ้าเรากางฟิโบมองว่านี่เป็นขา C นะสมมติ ปั๊บกลับขึ้นไป ที่เท่าไหร่ 61.8 เห็นไหมครับ61.8 มีนัยยะที่เป็นเป้าหมายของ TP คลื่นวิ่งที่มีใหญ่ๆเนี่ยผมมองเป็นคลื่นหนึ่งใหญ่นะ เพื่อจะวิ่งให้ครบคลื่นหนึ่งใหญ่ฉะนั้นมันต้องมี5คลื่นย่อย 12.96 เดมโก้ผมว่ามีโอกาสไปนะลองดู240 นาทีนิดนึงนะครับ15 นาทีก็ได้ 12.96 ใช่ป่ะเดมโก้ 12.13 บาทเอาง่ายๆเดมโก้ผมมองว่าอาจจะไปถึงนะครับ ดู5นาที เดมโก้นะครับ เดี๋ยวผมเอา notepad ก่อนนะครับ นี่นะครับเดมโก้เนาะมีโอกาสไปถึง13 บาทนะในส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาหาเป้าหมายที่ชัดเจนอีกทีนะแต่คร่าวๆเนี่ย13 บาทอาจจะไปถึง นะครับซึ่งตอนนี้ราคาที่ 12.10 นะครับตอนนี้ ราคาอยู่ที่ 12.10 นะครับ ผมมองว่ากำลังจะวิ่งขึ้นย่อยของ5น้อยให้จบนะครับ มองการพักตัวแถวๆเนี้ย 11.77 11.89 แถวเลเวลฟิโบ 61.8% นะ ตรงนี้ก็ประมาณ 61.8% นะครับ 61.8% ส่วน 11.89 นี้ประมาณ 50% ตรงนี้ต้อง 38.2 สิถ้าเกิดเรากลับฟิโบ เห็นปะ ก็คือ 11.90 ใช่ไหม ตัวนี้คือ 11.90 นะครับ 90 อ้าวไปแล้ว มันไม่พักแล้วเนี่ย ผมว่ามันอาจจะไปแล้วนั่นแหละเดมโก้ 12.20 11.90 38.2% นะครับ 38.2% นะครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิด break new high ไปที่ 12 บาท 30 ตังค์นะ ถ้า break นะครับ 12.30 follow buy นะครับ follow buy ตามน้ำเลยนะครับ ทุนอาจจะสูงนิดนึงเนาะ ต่อไปดูของตัว CHOW นะครับ CHOW อ๋อ CHOW ลงมาพักแล้วนะครับ time frame 5 ที time frame 5 ทีบอกเป็นคลื่น 5 15 ทีบอกว่าไงครับ 15 ทีผมมองว่า CHOW ยังเป็นคลื่น 3 อยู่นะครับ 3 น้อยเนาะ หาจังหวะตอนย่อ 4 นะครับ ซึ่ง time frame 5 ทีมาบอกมันบอกเป็นคลื่น 5 ย่อนะครับ แนวรับ จริงๆมันมาถึงแนวรับมาแล้วนั่นเนี่ย กลาง Fibo นิดนึงนะครับ จากฐาน wave ไปหาข้างบน ฐาน wave ที่กำลังวิ่งขึ้นตรงนี้ได้ไหมครับ swing high swing low กลางขึ้นไป ขยายนิดนึง ถ้าราคาสูงสุด 3.24 3.24 ไม่ค่อยแน่ใจเลยนะครับตรงนี้ 5 นาทีบอกขึ้น 5 wave 5 มีความยาวเท่ากับ wave อะไร ก็วัดปึ๊บ ฐาน wave เป้าหมายขาขึ้นถ้ามีความยาว wave 5เท่ากับ wave 3ก็คือ 3.34 วัด Fibo ขึ้นไปจาก swing high swing low ไว้ที่ราคาปิดนะครับกับ Fibo ขึ้นไปปั๊บ 3.31 3.31 จะเป็นบริเวณ high เดิมพอดี ถ้าเกิดเอาลักษณะของราคาสูงสุดเอาไส้อะนะครับ กับ Fibo ขึ้นไป จะตรงกับเป้าหมายของคลื่น 3 ตอนนี้ 3.24 3.24 3.34 CHOW เดี๋ยวผมเข้าซื้อณราคานี้เลยนะครับ 3.24 นะครับ แป๊บนึงนะครับ ได้เคาะขวาช่อง 3.26 นะครับ หน้ากระดาน 3.24 นะ ได้ซื้อที่ 3.26 นะครับ นี่นะครับ CHOW เข้าซื้อ 3.24 หน้ากระดานนะ 3.24 แต่ซื้อจริง 3.26 นะครับ เคาะขวาเนาะ ดูเดมโก้ต่อนะครับ เป้าหมายระยะสั้นของ CHOW ผมมองที่ 3.34 นะ เป้าหมายนะ high เดิมจะไปแรก high แรกอาจจะ 3.30 ก่อน เป้านะครับ เป้าแรก high เดิมนะ 3.30 นะครับ แล้วก็ 3.34 3.34 นะครับ 3.34 นี้ในกรณีที่ wave 5 ที่เกิดขึ้นมีความยาวเท่ากับ wave 3 นะครับ wave 5 เนี่ย wave 5 เท่ากับ wave 3 นะ เนี่ยครับ โอเคนะ ดูเดมโก้ต่อนะครับ เดมโก้รอย่อนะ โอ้ย มันแตะ high เดิมพอดีเลยตะกี้ รอย่อตามแนวรับนะครับ เดมโก้นะครับ ตรง 11.77 นะครับ กับ 1.90 นะครับ ถ้าตกลงมาทำ new low นี่ผมว่าน่าสนใจนะ ถ้าต่ำกว่า 12 บาท น่าสนใจนะครับ เลยเบรก12 บาท 30 ตังค์ไปเนี่ย follow buy นะครับ เมื่อกี้ยังไม่เบรกนะ มันแตะแล้วก็ลงมาย่อแล้วค่อยปะแล้วค่อยเหมือนตั้งรับไว้ก่อนอะ ตั้งฐานไว้ก่อนอะ high เดิม จริงๆมันได้แล้วนะเนี่ย มันไม่หลุด high เดิมเนี่ย มันทดสอบ high เดิมแล้ว 12 บาท 20 ตังค์เดมโก้ จริงๆเดมโก้รอมันย่อก็จะดีมากเลยนะครับ ใจจริงอยากย่อนะ แต่กลัวไม่ได้เข้านะ 12.20 เดี๋ยวผมเข้าตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ 12.20 นะครับ เดมโก้ โอเค อ้าว ไม่ทันละ 12.30 เดี๋ยวผมเข้า 12.30 ก่อนนะ อ้าวทันไหมเนี่ย 12.20 โอเค โอเค 12.20 นะครับ แป๊บนึงนะครับ ซื้อก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดมโก้ 12.20 นะครับ 12.20 โอเค โอเค 12.20 นะครับ อ่ะ คราวนี้มาลุ้นละ นะครับ 12.20 นะครับ จริงๆ ใจจริงอยากลงรอมันย่อที่ 11.70 อะไรแถวนี้นะ เดี๋ยวดูต่อนะฮะถ้ามันย่อเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง CHOW นะครับ ก็เข้าซื้อที่ หน้ากระดานมันที่ 23 บาท 24 ตังค์นะครับ ตอนนี้ ราคาที่เราเข้าขวาเนี่ยคือ 3 บาท 26 ตังค์นะครับ อ่ะ ดูต่อนะครับ ผมหยุดอัดวิดีโอก่อนนะ เอาละครับ เดมโก้ดีดแล้วนะครับ 12.40 แล้วนะครับ วิ่งไปแล้วฮะ หาเป้าหมายนิดนึงครับ กับฟิโบขึ้นไปฮะ 12.61 13 บาทมีโอกาสไปถึงนะครับของเดมโก้นะ ตอนนี้ดีดขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 12 บาท 50 ตังค์นะครับ 12 บาท 60 ไปถึงนะผมมองนะ ของเดมโก้นะครับ เป้าหมายจริงๆมองที่ 13 บาทนะครับ ดีดขึ้นแล้วครับ 12.40 นะเดี๋ยวดูต่อนะครับไม่รู้ตัวของ CHOW เป็นยังไงบ้าง CHOW ราคาเหมือนเดิมนะครับ 3.26 ยังไม่เปลี่ยนแปลง จริงมันเปิดกระโดดขึ้นไปมันไม่ควรเปิดกระโดดนะตะกี้คนต่อแท่งเทียนขึ้นไปเปิดกระโดดมันจะลงมาพักก่อนนะครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับตลาดปิดเนาะเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับที่ 18เนาะ18ใช่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นกันต่อนะครับหลังจากที่เราวิเคราะห์สำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เราดูของตัวเดมโก้ต่อนะครับ วันนี้ราคาเปิดกระโดดขึ้นมาเลยนะครับเปิดกระโดดขึ้นมาเลยแล้วก็มีลักษณะของแกลบ ทิ้งไว้ด้วยนะฮะ ตอนนี้เขากำลังน่าจะ ลุมขายกันหรือเปล่าเป็นแท่งแดงยาวลงมาเลยนะครับ เดมโก้นะครับ บอกว่ามีโอกาสที่จะไปถึง13บาทนะครับตอนนี้ที่ราคา12บาท80ตังค์นะครับ เราเข้าซื้อที่12บาท20ตังค์นะครับ12บาท20ตังค์เท่านั้นแต่ที่มันกำลังจะ break high นี่เห็นไหมครับวันนี้กระโดดมาเปิดเบรกเลยนะครับ นะครับ แล้วก็มองว่า13บาทอาจจะถึงนะครับโดยการย่อลงมาครั้งเนี้ยลักษณะของแนวขอบ gap บริเวณ12บาท50ตัวนี้ไม่ควรหลุดนะเมื่อไหร่ที่มันแตะ13บาทปุ๊บผม take profit ออกก่อนนะครับ โอเคเนาะนี่ตัวของ Demco นะครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง CHOW นะครับCHOW นะครับ ตอนแรกมองว่าเป้าหมายควรอยู่ที่ประมาณ 3.34 นะก็คือลักษณะแถวๆเนี้ยนะครับเป้าหมายเนาะ CHOW เนี่ยเราเข้าซื้อนะครับ ซื้อที่ 3.24 นะครับหน้ากระดานพอดีเลยนะครับอ๋อขอซื้อข้อขวาที่ 3.26 นะครับเป้าแรกที่ 3.30 3.34 มันก็กระโดดข้ามไปหมดเลยนะเพราะมองว่า wave 5 ที่เกิดขึ้นจะมีความยาวเป้าเท่ากับ wave 3ปรากฏว่าตอนนี้มันวิ่งขึ้นไปเกิน 3.34 มันไปที่ 3.44 เลยนะแล้วยังไงต่อแล้วมันไม่ได้เกิดมันเคลียร์ไง มันเหมือนมันลบล้างกันเกิดภาวะ divergence ฉะนั้นมองว่าตรงนี้ยังไม่ใช่ impulse ของคลื่น5นะครับ ยังเป็นลักษณะของ impulse ของคลื่น3อยู่ฉะนั้นถือต่อนะครับ ยังต้องถือต่อนะครับ โดยที่โอกาสที่ราคาจะลงมาแนวรับแถวนี้ยังมีอยู่นะ 3.34 ตรงนี้ที่เป็นลักษณะเราเข้าใจว่าเบรกลักษณะเป็นเป้าหมายของ wave 5จริงไม่ใช่นะครับทั้งหมดนี้ยังเป็น impulse ของคลื่นที่3อยู่นะ ฉะนั้นเรามาหา ลักษณะเป้าหมายนิดนึงครับ ว่าคลื่นที่3เนี่ยจะจบตรงไหนนะถ้าเกิดเรามองตรงนี้เป็น impulse คลื่น1ย่อ2ทั้งหมดกำลังวิ่ง3ถูกไหม เราก็ต้องวัดจาก impulse ของคลื่นที่1วิ่งขึ้นมาถูกไหมครับ กลับขึ้นไป ผมว่ามันน่าจะทำ new high แล้วมัน new high ไปเรียบร้อย เดี๋ยวดู high เดิมสิ high เดิมเลเวลไหน ทำไม e-finance ไม่ค่อย high เดิม high เดินขาอ๋อฐาน gap ที่มันกระโดดขึ้นนะครับ มีโอกาสอาจจะลงมาทดสอบฐาน gap ที่กระโดดขึ้นนะ ซึ่งฐาน gap ที่กระโดดขึ้นลงไปเนี่ยมันเป็นลักษณะของอะไรของ high ยอดเดิมเนี่ยแหละนี่เห็น gap ตรงนี้ไหม อันนี้เขาเรียก gap ล่าง ส่วนด้านบนตรงเนี้ยตรง 161.8 3.34 ตรงนี้คือ gap บน โอกาสลงมาพัก gap บน เนี่ยครับ gap บนอาจจะมีอยู่นะ 3.34 นะครับ ฉะนั้น CHOW นี้วางใจได้เลยนะฮะ ผมถือต่อนะ ต้องหาเป้าหมายให้ได้ก่อนนะ เราเล่นเล่นรอบนะครับ เดี๋ยวดู 60 นาทีนิดนึงได้ไหม 60 นาที 60 นาที high ตัวนี้เบรกกระโดดขึ้นไป high ก่อนหน้ามีไหมโอ้ไม่มีนี่คือราคา new high เลยนั่นเนี่ย อ่ะ วัดจากมองว่าตรงนี้ถ้าเกิดเป็นลักษณะของ impulse แต่ time frame ใหญ่มันบอกเป็น impulse คลื่น5นะครับ ฉะนั้นตอนนี้มันกำลังวิ่งเพื่อจะให้จบครบ5คลื่นนั่นเอง wave นี้นะครับ กับ Fibo ขึ้นไปเพราะมองว่าเป็นลักษณะของ wave 1อ๋อติดพอดี 3.45 3.45 3.46 วิ่งขึ้นไป ถ้าเกิดลักษณะของคลื่นที่วิ่งขึ้นถูกไหมครับ1 2 3 4 5 5 ตรงเนี้ยมีความยาวเท่ากับ wave 1นะครับ เราลองวัดดูนะ ก็วัดจากฐาน wave 1วัดจากฐาน wave 1นะครับ ปึ๊บขึ้นไป นะครับ โอ้สี่เหลี่ยมนี่ อ่ะ เราไว้ตรงฐาน wave 3อยู่ตรงไหนเอ่ย ไม่ใช่ฐาน wave 3สิก็คือ wave 4นั่นแหละตรงนี้ ปึ๊บ wave 5 wave 5ที่เกิดขึ้นอาจจะมีความยาวเท่ากับ 3.55 นะครับ 3.55 นะ แต่ถ้าเกิด wave 5ยาวเท่ากับ wave 3นะครับ อนุมานก่อนนะครับ ฉะนั้น wave 5เนี่ยจะ เกิดขึ้นนะครับ จะมีความยาวเท่ากับ 261.8% พอดีเลย 3.77 นะครับ ตอนนี้ใน time frame เล็กเนี่ย อย่าง 15 นาทีของเรา มันจะมองว่าเป็นคลื่น 3 อยู่ ถูกปะแต่ทุก time frame เนี่ยมันสอดคล้องว่าเป็นคลื่น 5 หมดแล้วนะครับ ฉะนั้นผมอาจจะ take profit ออกก่อนนะ วัดเป้าหมายขาขึ้นถึง 200 ด้วย ผมขอ take profit ของ CHOW ก่อนนะครับ 3.42 นะ แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้หน้ากระดาน 3.34 นะครับ 3.34 ขายที่ 3.40 นะครับ 3.40 ผมขอ take profit CHOW ก่อนนะครับ 3.40 ราคานี้นะครับ เดี๋ยวผมหยุดอัดวิดีโอก่อนนะครับ โอเคนะครับอ่ะเหตุผลในการ take profit ออกนะครับไหนบอกว่าเป็นคลื่น3แล้วทำไมไม่ถือต่อล่ะ นะครับ ผมมองเหตุผลว่า มันเป็น wave 3ของ time frame 5 นาที มันเป็น wave 3ของ time frame 5 นาทีแต่ time frame ใหญ่นะครับอย่าง15 นาที5 นาทีเนี่ยมันรอการพักตัวอยู่นะเพราะว่ามันเกิดภาวะ divergence นะครับแล้วก็มองว่าเป็นลักษณะของ impulse ของคลื่นที่ 5 นั่นเองฉะนั้น CHOW ขายที่ 3.40 นะครับตรงนี้กำไรเนาะเข้าซื้อที่ 3.24 ขาย 3.40 นะครับ แล้วก็ส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดมันยังจะย่อเพื่อไปต่อนะครับบริเวณนี้ห้ามหลุดนะ มองที่แนวขอบ gap ล่างครับ 3.30 แล้วก็แนวขอบ gap บนนะครับมองว่าลักษณะเป็นลักษณะของ breakaway gap นะครับ 3.36 นะถ้าจะไปต่อนะ ถ้านะครับ CH ถ้า CHOW นะครับไปต่อนะครับ ย่อ ไม่ควร หลุด 3.30 นะครับและ 3.36 นะครับ 3.36 ก็มองว่า น่าจะเป็นนะครับ break away gap break away gap นะครับของคลื่นที่ 3 นั่นเองนะครับมันเป็นคลื่น3ก็จริงแหละแต่อันใหญ่อะมันรออยู่อะนี่หว่าครับรอเพื่อพักนะครับอ่ะต่อไปเรา รอลุ้นเดมโก้กันเนาะ เดมโก้ก็รอ take profit range 12 บาทนะครับ13 บาทนะครับพูดผิดนะครับ แถว 13 บาทนะครับแถว 12 บาท 90 ก็ได้นะครับ เดมโก้12 บาท 90 ตรงนี้นะครับหรือ 13 บาทก็ได้ นะผมมองว่ามันน่าจะเป็นเป้าของ wave 5ที่วิ่งขึ้นนะครับยังมองว่าเดมโก้เป็นคลื่น5เพื่อจะวิ่งให้ครบ5คลื่นนะครับแล้วปรับลงต่อนะ12 บาท 90 13 บาทเนี้ยเดี๋ยวผมดูจังหวะอีกทีนึงใน time frame เล็กถ้าเกิดไป13 บาทสมมตินับไป10 19หรือ12 บาท 90 ตังค์เนี่ยไปแล้วมันครบคลื่นของคลื่นเล็กเนี่ยผมก็ขายแล้ว นะครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับรุ่นเดมโก้นะ CHOW ปิดทำกำไรไปเรียบร้อยนะครับ ดูต่อตัวเดมโก้ต่อนะครับเดี๋ยวผมอยู่อัดวิดีโอก่อนนะ นะครับมาดูกันต่อนะครับตอนนี้ตลาดปิดแล้วนะครับ 4:46 น.เนาะ นะครับดูตัวของ CHOW นะครับ ก็ตอนเช้าเรา take profit ออกไปแล้วเนาะที่3 บาท 40 ตังค์นะครับเพราะว่าเป็น wave 3ของ time frame 5 นาทีนั่นแหละแล้วมองว่าสีขาวเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของแนวรับที่ราคาจะรับนะครับเพื่อเป็น wave 4เป็น breakaway gap แล้วก็มี new high ขึ้นไปเป็น wave 5นะครับ ดูนะครับแล้วราคาไม่ควรหลุด 3.30 และ 3.36 ดูตัวนี้มันทำกับผมเลยนะ ดูมันทำยังไงนะ ตัวนี้นะ3ย่อ4เพื่อจะไป5ใช่ไหม ดูครับ โอ้โห <laughs> ขายปุ๊บวิ่งเลยครับ มันเหมือนมันรู้อะครับ <laughs> ดูวันนี้ตลาดปิด โอ้โหดร้ายไหม มันขึ้นไปทำจุดไฮสุดที่3.96 บาทตังค์อ่ะ ผมขาย3.40 บาทตังค์อ่ะ ขายปุ๊บวิ่งเลยครับ ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือที่อนุมานว่าน่าจะเป็นลักษณะของคลื่น5นี้ไม่ใช่เลยนะ ผิดแล้วนะครับอย่างดู60นาทีอย่างเงี้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่เวฟ5นะ60นาทีเนี่ยบอกว่าเป็นลักษณะของคลื่นที่3นะ เห็นไหม นะครับ ฉะนั้นต้องเปลี่ยนมุมมองของหุ้นตัวนี้ใหม่เลยนะครับ ขอดู240นาทีตัวใหญ่นิดนึง240นาทีก็ไม่ใช่ขึ้น5ครับ เป็นขึ้น3ครับ ฉะนั้นเปลี่ยนมุมมองใหม่เลยนะครับ ของหุ้นตัวนี้สำหรับตัวผมนะครับ นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องมาวิเคราะห์กันอีกว่า3จะขึ้นไปถึงไหนนะครับ เพื่อรอการย่อ4อย่างเงี้ยนั่นอีกทีหนึ่ง เป็นหุ้นตัวนี้โหดร้ายนะครับ วิ่งไปไกลเลยนะครับตัวนี้ผมขายหมูไป หลายเล้าเลยนะครับแบบนี้ โอเคเนาะ แต่ take profit ออกก็โอเคครับ กำไรแล้วไม่ขาดทุนก็โอเคแล้วนะครับอ่ะ ต่อไปของ Demco บ้างนะครับ Demco ผม take profit ออกไปแล้วนะครับ ที่บอกไว้ ว่าที่ราคาจะขึ้นมาถึงลักษณะของ13บาทนะครับ ราคาขึ้นไปถึง13บาท แล้วก็ผม take ได้ขายนะ ราคา bid นะครับ มันจะอยู่ช่องที่12บาท90ตังค์นะอ่ะมาดู Demco บ้าง เห็นไหม Demco 15นาที ที่เราวิเคราะห์ว่าจะมา13บาทก็มาจริงนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ ตอนเช้าเปิดกระโดดมาผมเอา Fibo แดงออกก่อนนะตอนเช้าเปิดกระโดดมาอยู่แถวๆนี้เนาะแล้วเราก็มองว่า13บาทน่าจะเป็นเป้านะครับมา13บาทผมก็ take profit ออก ตรงนี้มาที่13บาทพอดีเลยนะของ Demco นะครับ โอเคเนาะฉะนั้น Demco ก็จะมีแนวรับอยู่ตรงแนวขอบ gap ตรงนี้ครับ ซึ่งอาจจะลงมาก็ได้หรือไม่ลงมาก็ได้นะ ขอบ gap บนกับขอบ gap ล่างบริเวณนี้นะครับ ถ้าลงมาพักแล้ว นะครับ แล้วมีการย่อตัวแต่ลักษณะของเทรนต้านแบบนี้ครับ เมื่อไหร่ที่ break trend ต้านขึ้นไปเนี่ยแสดงว่า impulse ของขึ้น 5 เล็กของ time frame 15ที่มาละ นะของ Demco นะครับที่เราวิเคราะห์ไว้มาที่12บาท90 13บาทมันก็มาจริงๆนะครับ12บาท90ทำ new high เท่าไหร่อะ high ที่13บาทhigh 13บาทพอดีนะครับ ที่เราวิเคราะห์ไว้แล้วเนาะ โอเคเนาะก็ หวังว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆนักลงทุนได้นะครับ ในการมุมมองในส่วนของเทคนิคในการเข้าเก็งกำไรระยะสั้นเนาะสองตัวนี้ถือมา2วันนะครับวันศุกร์กับวันนี้นะวันนี้ก็ take profit ออก2ตัวเลยนะครับ CHOW กับ Demco นะครับ มีพี่หลายคนสอบถามมาว่าเกี่ยวกับสนใจกับเรื่องของคลื่นนะหรือ Elliott Wave ทฤษฎี Elliott Wave นี่แหละเดี๋ยวถ้าสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะ ทักผมมาตรงหลังไมค์ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะส่งอีบุ๊กเอกสารไปให้นะครับ ซึ่งอีบุ๊กตัวนี้มันจะมีเป็นเผยแพร่ฟรีอยู่แล้วนะ แต่ผมใช้ตัวนี้แหละในการอ้างอิงในการศึกษา นะครับว่าโอเคนะ ผมชอบนะครับ แล้วบางคนว่า เอ้ยทำไมไม่ดู indicator ตัวนี้มันตัดขึ้นตัวนี้ตัดลงซื้อขายซื้อขายอะไรเงี้ยครับ คือในส่วนตัวผม ไม่ได้มาดูตัดขึ้นตัดลงนะ ตามอย่างที่เขาใช้กันอย่าง Sto อะไรเงี้ย ไม่ได้มาดูตัดขึ้นซื้อตัดลงขาย overbought oversold อะไรเงี้ย ผมมาดูอย่างเดียวกันเกิดภาวะ divergence อย่างเงี้ยนั่นแหละ นะครับ อ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มีจังหวะเข้าทำกำไรของหุ้นตัวไหนเดี๋ยวผมอัดวิดีโออีกครั้งเพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ